ขึ้นละ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับผม อยู่กับ ECO CAR 5 ประตู นั่งสบายๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรถเน้นนั่งนะกว้างขวาง ตัวนี้ไมล์เพียงแค่ 43,000 เองนะครับผม ตัวนี้เป็น Nissan Note ตัวปี 2017 ก็เท่ากับว่า 5 ปีละ ไมล์วิ่งปีละไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำ ตัวนี้เป็นตัว 1.2V นะครับผม ใช่ ได้ล้อแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมภายในเป็นเบาะผ้าทูโทนนะแล้วก็ กระจกไฟฟ้า 4 บานกุญแจรีโมทแบบ keyless ได้แอร์ดิจิตอลนะครับผม ลองดูกันได้เลย นี้สวยงามมากเลยครับ Nissan Note เป็นอีโคคาร์แบบสายประหยัด แล้วก็ ท่านใดที่ใช้มาแบบรับส่งลูกอะไรอย่างเงี้ยเยี่ยมเลย รถวิ่งสบายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันแล้วเดี๋ยวจะไปชมภายในกันต่อ ก็เดี๋ยวพูดกันคร่าวๆกันนะครับ ราคาคันนี้ เดี๋ยวดูกันคร่าวๆรอบคันกันนะครับผม ใช่ ราคาคันนี้เพียงแค่ 355,000 นะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์เลยนะครับจัดได้7ปี84งวดผ่อนตกงวดละประมาณไม่ถึง 6,000 เนี่ยครับอย่างที่บอก keyless ก็คือเรา เหยียบเบรกแล้วกด push start ได้เลยกุญแจไหน
อยู่ในเจ๊เจ๊เจ๊ไอ้ตรงนั้น
นี่นะครับ เป็น keyless กุญแจ2ดอก นี่ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย สนใจเข้ามาเลือกชมได้นะครับผม สวยงามมากคันนี้ ช่วงนี้เอาเดี๋ยวเอาอาจจะต้องขยับเวลาไลฟ์ขึ้นไปอีกนิดนึงเพราะว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเริ่มมืดไวแล้ว ใช่ ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็น keyless push start แล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ตั้งอุณหภูมิได้หมดนะครับแล้วก็จะมีวิทยุซึ่งสามารถ เล่นผ่าน USB ได้นะครับผม แล้วก็สามารถเสียบสายต่อเล่นผ่านเป็น iPad ได้หรือว่า iPod ก็ได้นะครับ ใช่ จะมีตัวจุดจะมีช่อง USB อยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมจะมีทั้ง AUX ทั้ง USB อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครับแอร์เย็นเพลงเพราะเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยทุกสถานะครอบครัวนะครับไม่ว่าจะคนโสดใช้ที่มีเพื่อนขนเพื่อนไปเที่ยวได้ไป hang out ไปร้านกาแฟหรือว่าคนมีครอบครัวที่ต้องการรถเล็กๆใช้ในเมืองก็สวยงามครับคันนี้ราคาประหยัดได้รถปี 2017 355,000 บาท เรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านเลือกนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นอาชีพอะไรจัดเต็มฟรีดาวน์เนี่ยเข้ามาได้เลยเข้ามาลองจัดได้เลย เรา อยากจะฝากไว้ให้ท่านดูด้วย อย่างที่บอกครับ เอคากรุ๊ปของเรานะครับ มี 4 ร้านค้าก็มีเอคาหน้าปิ้นเอคาบ่อหิน ไอคาหลังพายัพแล้วก็ A+ ที่ลำพูนนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หน้าทั้งเว็บทั้งเพจได้หมดเลยนะ แล้วก็ขอฝากเพจเราด้วย เพจเราก็จะมีเพจรถมือสองเชียงใหม่ภาคเหนือนะครับผมเอคาหน้าปิ้นนะ อันนี้ก็จะเป็นเพจหลักเลย ส่วน Facebook เนี่ยยังเป็นเอคาหน้าปิ้นอยู่ แล้วก็ YouTube Channel IG แล้วก็ TikTok ก็เป็น A คาหน้าปิ้น Line แอดของเรานะครับ cnx_usecar มี at sign ด้วย เบอร์โทรศัพท์ตามมาเว็บโทรได้หมดครับ ทุกช่องทางวันทุกค่าขายดีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้ 355,000 บาท รถปี 17 วิ่งเพียงแค่ 45,000 โลเอง วิ่งน้อยนะครับ วิ่งปีละไม่ถึงหมื่น เดี๋ยวนะครับ มันยังไม่ได้กด นี่ 43,065 เอง ใช่ คันนี้ประหยัดน้ำมันครับ ได้ ECO CAR ที่ประหยัดน้ำมันอยู่ในระดับต้นๆเลย แล้วก็นั่งสบาย มีห้องโดยสารที่กว้างขวางเนี่ยครับ เห็นไหมว่าความสูงบนเพดานเนี่ยไม่ได้ทำให้อึดอัดไม่ได้แคบเลย ได้เบาะสปอร์ต two-tone ครับ เป็น dual cockpit นะ ตามสไตล์รถ สไตล์สปอร์ต แม้กระทั่งแผงประตูก็เป็น two-tone สนนราคา 355,000 บาทครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ คันนี้จอดอยู่ที่เอคาหน้าปิ้นนะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลย ท่านใดอยากได้โปรโมชั่นอะไรก็แจ้งเราเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามชมนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนื่องจากมันเริ่มมืดละแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ